ค่ะพี่จี <coughs> มาอ้วนสวัสดีจ้า พี่เสมอยังจะถามอีกเหรอคะ <laughs> มาอ้วนดีจ้า <laughs> ไอ้โอ้โหแล้วสินล่าคว้าไปนี่ไอ้ขำกากเลยอ่ะ ขำไม่ขำอ่ะจนแบบท่านรองแบบ ต่อคลิปเสร็จหรือยัง อาการเป็นยังไงบ้างบอก ไอ้อ่ะ ทีแรกอะหมอเขานัด ไอ้หมออะเขาจะเลื่อนเนาะเขาจะเลื่อนเป็นผ่าวันนี้แหละแล้วยังไงไม่รู้เขาก็โทรมาบอกอีกว่า เป็น พรุ่งนี้วันศุกร์เหมือนเดิม จัดคิวให้หมอเฉพาะทางอะ ผู้จัดการเขาคงไปคุยอาการให้ฟังแล้วมั้งทีแรกก็บอกว่า อาจจะได้เป็นวันพฤหัส แต่หนูว่าลางานวันศุกร์เนาะ แต่มันไปได้สองที่เนาะไปที่บางงัวกับ304เนาะ ที่แบบของเอกชนที่ หมอที่ดีอ่ะเคยรักษาอ้ายน่ะเขามีอ่ะประวัติอ้ายว่าอย่างนี้ดีกว่า มีกรุ๊ปเลือดมีหัวใจมี DNA อ้ายอยู่ในนั้นน่ะนะ อยู่ในประวัติของโรงพยาบาลเขาอะนะประวัติการรักษานะ แล้วอ้ายเคยผ่าตัดกับเขาเนาะ แล้วอ้ายก็เคยไปทำฟันอ้าปากอ้าคออยู่โรงพยาบาลเอกชนนะไปทีนึงหมด2-3 หมื่นนะ พี่หญิงใหญ่ยายบุญสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องชายกอดกอดสงสัยเขาทัก พี่ยายน้องละมั้งกอดกอดนี่ไม่ใช่น้องชายหรอก พี่เสมอยังจะถามอีกแต่ไม่อ่านก็จะเอาอีกแล้วส่งพันนอยอีกสวัสดีค่ะคุณยายบุญคนสวยกอดกอดยายบุญพารวยค่ะจากแมววินนะแม่ปูก็ยายบุญคนสวยจ๋า love love ก็พูดถึงอดีตเนาะอดีตที่ผ้าขาวๆอ่ะ โดน เนี่ยแบบนี้แหละแบบผู้การเขียนเนี่ย ป้ายสีตีไข่ ไปเข้าบ้าน <laughs> เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไทรทองเลี้ยว บ้านไทรทองก็ไม่มีกระไดด้วยนะ พี่บุญสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องปูปูคนสวยรักนะ คะกอดกอดกอด สวัสดีจ้าน้องวี สวัสดีค่ะ คุณยายบุญคนสวยจากแอดจิรพันธ์หญิงเล็กนะ คุณยายบุญคนสวยสวัสดีครับ จากมาอ้วน สวัสดีจ้ามาอ้วนจากยายบุญเนาะ พี่หญิงใหญ่เขาก็เวลาขึ้นไลฟ์เขาก็เนาะเขาก็ไม่สบายเหมือนกันเขา จะอาเจียนเนาะ ก็เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร แบบ real time ไลฟ์บ้านทรายทองไลฟ์แบบ real time ไม่มีคอนเทนต์อยากว่าวอะไรก็ว่าวประมาณเนี้ยนะ แล้วพี่น้องมาใจทองเขาก็จะเบรกเหยียบเบรกไว้ สวัสดีจ้าจิรพันธ์คนสวยรักนะ คะกอดกอด <coughs> หญิงใหญ่เขาว่ารักหญิงเล็กกันเนาะ ไอ้ก็ปล่อย ช็อตไป หญิงเล็กเขาก็ไปคอมเมนต์ไว้บานตะเถือกเลยแต่ก่อนจะเป็นน้องชายนะตอนนี้เป็น พม่าน้อยเนาะ เขาว่าสวชอบคุยเรื่องอดีตเอ๊ะมันก็ใช่แล้วเนาะ แน่นอนไอ้ยอมรับ แต่แปลกพี่หญิงใหญ่ยายบุญนี่ไม่มีเรื่องอดีตอะไรให้เล่าเลย มีแต่เรื่องไปข้างหน้าสงสัยความจำแกไม่ค่อยดี memory แกไม่ได้เก็บไว้ ไอ้จำได้ตั้งแต่ โอ้ย จ้าโทรมาเฮ็ดหยังเพลงเลยสะดุดซ้ำ แอปปัสนี พี่เอื้อหวัดดีจ้า ขอบคุณมากอะ ไอ้บอกคนที่เขาไม่เล่าเขาจำอะไรไม่ได้เหมือนนั่นต้นห้องอะ ขนาดเมื่อวานนี่จะตัดไอ้อะไรนะ จะ